พี่เปิดไมค์หน่อย เสียงกิ๊บ ได้ยินครับได้ยิน พี่เดี๋ยวก่อน ผมขอถามอะไรอย่างหนึ่งทำไมคอมพี่แรงจัง ผมหลุดแต่พี่ไม่หลุด แล้วใครทำล็อกอีกแล้วเนี่ย พี่ผมก็ไม่ได้กดเหมือนกัน ตอนผมวิ่งมาผมก็เห็นแล้วเนี่ย เอ้ยหมีหมี เอาพี่ตายเลย พี่ผมมีอะไรจะบอก สมมตินะพี่มายืนใหม่ พี่มายืนใหม่ตอนที่ผมวิ่งออกไป เพนนีมาผมเรียกเพนนีว่าหมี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 มาหมีหมี หมีหมี ฮะหมีแฮม หนู แล้วแล้วแล้วตอนแล้วตอนมันมาใช่ไหมผมเรียกหมีหมีหมี โคตรตลกเลย ขำกลิ้งเลย โอเค โอเคเฮ้ยหมีหมีหมี โอเค เสียงโคตรดังเลยผมอะ พี่อยากเต้นไหม พี่มาดูผมเต้นดิ นี่ไงเต้นแล้วเนี่ย ตื้อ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  มันอยู่ตรงท่อ เฮ้ย ใครอยู่ตรงท่อ เดี๋ยวพี่ไปดูก่อน มีคนบอกว่ามันอยู่ตรงท่ออะไรก็ไม่รู้ เฮ้ย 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 พี่เมื่อกี้ผมเห็นเศษคนกระเด็นออกมา อ๋อ เพนนี เพนนีอยู่ตรงท่อ ตายแล้วเนี่ย เออตายไปบอกตายหนึ่งตายหมดเลย พี่ ผมอยาก พี่มี skin อะไรบ้าง พี่มี skin อะไรบ้าง เดี๋ยวพี่เดี๋ยวผมขอบอกก่อน ผมอยากได้ไอหมูที่มันคล้ายๆหมูในท่อแต่เป็นตัว rainbow แล้วก็ตัวสูงสูงอ่ะ อยากได้มาก ไอ Sentinel ไอ Sentinel อะไรนั่น ฮะ ใช่ผมอยากได้อ่ะ พี่สอนผมได้ทุกอันหน่อย ผมว่าโค้ดล็อกอีกแน่เลย เอาไม่ล็อกเฉย พี่แปลโค้ดได้ยัง พี่แปลโค้ดได้ยัง พี่ถ้าผม สมมุติผมกดเลขสามพี่ก็ดูคำที่สามแล้วพี่ก็กดไปเลยพี่ดูตามตัวอักษรแล้วพี่ก็กดไปเลยเดี๋ยวมันก็ได้เองพี่ พี่ต้องจำให้แม่นๆนะพี่ต้องดูให้ แม่นๆนะโอเคไหม พี่ พี่ ไปพี่ไปกดสิพี่ไปกด เดี๋ยวพี่ พี่บอกผมมาเลขหกกดยังไงเลขหกกดยังไงพี่เปิดตัวแปรเลยเดี๋ยวผมกดให้ก็ได้ หรือว่าจะมีคนกดให้เอ้ามีคนกดให้ มีคน มิสเตอร์กล่องเปิดให้พี่ พี่มิสเตอร์กล่องกดให้พี่มิสเตอร์กล่องกดให้ มาดูดิพี่ พี่มาดูดิมิสเตอร์กล่องจะกดให้พี่มิสเตอร์กล่องจะกดให้ robot fake ศูนย์ มิสเตอร์กล่องจะกดให้ I will do ค่ะโอเค โซนิกเขาจะกดให้พี่ six six 68พี่68รหัส68 68 68แล้วก็อะไรไม่รู้ คือมันต้องเขียนแบบที่มัน เฮ้ยเสียง689พี่รอผมก่อน อย่ามามันตามผม พี่อย่ามาทางนี้ เดี๋ยวเขาตาย พี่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 มากับผม มากับผม เอาใหม่นะพี่ เอ้าเฮ้ยพี่เป็นผีทำไมผมคุยกับพี่ได้อะ เออผมไม่รู้ไงพี่ เอาพี่อยู่ไหนเนี่ยมองไม่เห็น เหรอแสดงว่ามันมีเสียง เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยบูบูบูมาบูมา เสียงเสียงหมูท่อ พี่เสียงหมูท่อ จะตายไหมเนี่ยโอ้ย หมูท่อตัวดำๆเดี๋ยวลงไปข้างล่างก่อนเผื่อมีประแจ อะมันวาร์ปแล้วพี่ลงมาข้างล่างหน่อยดิ พี่ลงมาป่ะเนี่ย อ้าวอยู่นี่เหรอ เออ เฮ้ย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  ตาย คือผมตกใจเสียงพี่นี่แหละที่พี่พูดขึ้นมาผมตกใจอยู่นะ เออผมเอาจริงๆอะผมพี่ผมรีจะบอกเอาจริงๆอะผม เอาจริงๆผมแบบผมก็งงเหมือนกันทำไมขนาดเป็นผียังเปิดไมค์ได้อยู่ ผมไปตรงท่อกับพี่อะผมไปตรงท่อกับพี่ผมเห็นพี่อยู่อะ พี่ได้ยินเสียงผมปะ ตอนที่เป็นผีอะ บางทีผมบอกผมบ่นอะไรพึมพำพึมพำพี่ก็ได้ยินใช่ไหมถ้าผมเป็นผี ผมบ่นอะไรพึมพำพึมพำพี่ก็ได้ยินใช่ไหม เดี๋ยวไปเปิดให้เขาก่อน เฮ้ยเออดีอะตรงนี้มีท่อ สาม สามสาม three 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 โอเค เอาทำไม robot เฟกกดอ่ะก็ช่างเถอะ เฮ้ยเฮ้ยเสียงหมู เสียงหมู ฮะเอาอยู่นี่ไง พี่อย่าไปใกล้ๆเขานะ เดี๋ยวมันหลุด เดี๋ยวมันหลุดปล่อยเขาอยู่อย่างนั้นแหละเขา save เราไว้อยู่ เดี๋ยวผมไปเปิดก่อน 372พี่ไปเอากุญแจสีเหลืองให้หน่อย พี่ไปเอากุญแจสีเหลือง เดี๋ยวผมจะไปเปิดท่อ เดี๋ยวผมจะไปเปิดท่อ ไปยังไม่ไป เฮ้ย ออกมาทำไม นะ เปิดแล้วพี่เปิดเลย พี่เอาการ์ดโตะการ์ดมันไปเปิดเลย เดี๋ยวผมไปนั่นให้ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวขอดูก่อนใครกด เคเคเขากำลังกดอยู่ พี่ไปเปิดเลยเดี๋ยวผมเปิดให้ เออเคเคเคพี่ เดี๋ยว372 372เท่าไหร่เดี๋ยวพิมพ์ไว้ก่อน 372 3723 3723 last code 3723พี่โตโต้ก็พิมพ์ ตูตู้หรือโตโต้วะ จะให้อ่านยังไงเนี่ย TOTO เนี่ย ฮะ ให้อ่านยังไง เฮ้ย complete.